สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับผมผมเนนะครับก็คลิปนี้เนี่ยมันน่าจะ on air delay season pass ซีซั่นสามที่จะมา หนึ่ง วันนะครับผมเรียกได้ว่าวันที่ผมลงคลิปเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเล่นกันแล้วใช่ไหมฮะ แม่เสียดายเลยนะแต่ว่าพอมาแล้วเนี่ยคลิปถัดไปเนี่ยนะฮะผมอาจจะขอขั้นเป็นปืนใหม่ของซีซั่นหน้าทันทีนะครับผมก็สำหรับคนที่ขอคลิปมาก็อดใจแป๊บหนึ่งนะฮะผมขอทำปืนใหม่ก่อนนะครับผมโอเคนะก็ เอส ว ในวันนี้เนี่ยที่ผมจะมาสอนแต่งนะครับผมจะติดตั้งแมกกาซีน สิบ ราว FMJ นะครับผมหรือเป็นกระสุนเจาะเกราะนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับ แน่นอนนะครับว่าอย่างแรกเลยที่ต้องติดตั้งก็คือแมกกาซีนนั่นเองนะครับผมผมแนะนำให้ติดตั้ง สิบ ราว FMJ นะครับเพื่อที่จะเพิ่มระยะ damage แล้วก็ damage แล้วก็เจาะเกราะมานั่นเองนะครับผมเป็นแมกกาซีนที่เหมาะสำหรับการเล่นระยะประมาณกลางถึงไกลมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้การยิงของเราเนี่ยสามารถคุมพื้นที่ศัตรูได้ง่ายขึ้นนั่นเองข้อเสียคือซูมยิงนะฮะมันจะช้าลงไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็ความจุแมกกาซีนลดลงไป สิบ นัดนะครับผมระยะห่างการลั่นน้อยลงแล้วก็ยิงแบบกึ่งอัตโนมัติหรือก็คือยิงทีละจึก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 นั่นเองนะครับซึ่งด้วยความที่ระยะเวลาเล็งยิงนะครับผมมันเพิ่มมาถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะฉะนั้นนะผมบอกตรงว่ามันใช้บุกเข้ายากขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับส่วนข้อเสียเรื่องอื่นๆก็เรียกได้ว่ามันไม่เป็นไรกับเราอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเราเน้นยิงแบบ sniper นะครับจะยิงดักศัตรูแต่ระยะกลางถึงไกลนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเรามี damage ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ระยะ damage ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็เจาะเกราะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะของแต่งถัดไปนะครับผมถัดจากแมกกาซีนเป็นในส่วนของลำกล้องปืนนั่นเองนะครับลำกล้องปืนนะครับผมผมแนะนำเป็น เอ็ม ไอ พี สองร้อย มอมอ Mid Range Barrel นะครับเพื่อที่จะเพิ่มระยะ damage เข้าไปอีกนะครับผมแล้วก็เพิ่มความไวกระสุนทำให้กระสุนเนี่ยมันเข้าถึงเป้าศัตรูได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับข้อเสียคือเพิ่มระยะเวลาเล็งยิงไปอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่มมาประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าอย่าไปซีเรียสในเรื่องนี้มากนะครับผมเรื่องระยะเวลาเล็งยิงที่เพิ่มขึ้นมานะเพราะว่าตัวปืนเราไม่ได้เอาไปใช้บุกอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นผมเพราะงั้นก็เลยไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะของแต่งชิ้นถัดไปนะครับผมถัดจากลำกล้องปืนเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนั่นเองนะครับใต้ลำกล้องนะครับผมผมแนะนำเป็น Piranha Force Grip นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ลดอาการตัวกระตุกด้วยเวลาที่เรายิงไปนะครับผมแล้วโดนยิงสวนมาเนี่ยทำให้เป้าเราเนี่ยกระตุกน้อยลงนั่นเองนะครับโดยมีข้อเสียเรื่องความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งเนี่ยลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งข้อเสียพวกนี้ถามว่าส่งผลไหมมันส่งผลกับเรานิดนึงฮะไม่ได้ส่งผลมากนักเท่าไหร่นะครับที่สำคัญเนี่ยคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงที่เราเพิ่มขึ้นมาต่างหากนะครับผมที่สำคัญนะแล้วก็ตัวกระตุกด้วยนะครับผมเพราะว่าการใช้ปืน เอส ว ในการติดแมกกาซีน สิบ ราว FMJ นะครับผมมันจะมีโอกาสที่ศัตรูยิงสวนเรามาได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมการลดตัวกระตุกเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะครับโอเคนะแถมอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีข้อเสียเรื่องเพิ่มระยะเวลาเล็งยิงด้วยนะครับผมเพราะตอนนี้เนี่ยมันก็เพิ่มเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเพิ่มให้มันเยอะกว่านี้เลยดีกว่านะครับผมโอเคนะของแต่งถัดไปนะครับผมถัดจากใต้ลำกล้องเป็นในส่วนของ grip หลังนั่นเองนะครับ grip หลังนะครับผมผมแนะนำเป็น granulated grip tape นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับผมทำให้กระสุนเนี่ยมันเกาะกลุ่มกันมากขึ้นนั่นเองข้อเสียคือความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งเนี่ยจะลดลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งนะครับผมผมบอกตรงว่า มันแทบจะไม่ได้ส่งผลกับเรามากนะครับผมเพราะว่ายิ่งเดินช้าเนี่ยตัวเราเนี่ยก็จะแม่นยำขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเป้าเราเนี่ยเราจะสามารถเลื่อนนิดนึงก็โดนศัตรูแล้วนะครับจะไม่ต้องเลื่อนเยอะนะแล้วอย่างหนึ่งคือเรามี damage ที่เพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเราสามารถปิดชีพศัตรูได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับทำให้ความเร็วขึ้นที่ขณะเล็งเนี่ยมันจะไม่ได้ส่งผลมากกับเราเท่าไหร่นะครับผมเราจะไม่ใช่สายที่ซิกแซกหลบนะครับโอเคนะครับผมต่อไปนะครับผมถ้าจากคลิปหลังเป็นในส่วนของเลเซอร์นั่นเองนะครับเลเซอร์นะครับผมผมแนะนำเป็น โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีข้อดีแถมมาด้วยคือเหลือเวลาเล็งยิงเนี่ยลดลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะดีงามมากๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันติดลบไป ห้าสิบสอง ใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนี้ติดลบไป สี่สิบสี่ นะครับก็ถือว่าช่วยมาได้นิดนึงนะครับผมโดยมีข้อเสียเรื่องเห็นเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับแต่ว่าไม่ต้องไปกังวลในส่วนนี้นะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปชิดศัตรูอยู่แล้วไม่ได้แคมป์ระยะใกล้ด้วยนะครับผมเรายิงตั้งแต่ระยะกลางถึงไกลนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ศัตรูเห็นเลเซอร์เราเนี่ยเรียกได้ว่าน้อยมากเลยนะครับไม่ต้องไปกังวลไปเลยนะก็ครบทั้งห้าชิ้นแล้วนะครับผมสำหรับการแต่งปืน S Mall นะครับในรูปแบบของการติดแมกกาซีน สิบ ราว FMJ นะครับผมก็ต่อไปก็เป็นในส่วนของ gameplay แล้วนะครับไปดูว่าตอนเล่นจริงเนี่ยมันจะเป็นประมาณยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับ
Hostiles have the hard point. Hard point locked down. Hard point identified. V TOL on standby. U A V online. Hostiles have captured the hard point.
Tango down.
U A V recon ready for deployment.
Changing mag.
Hard point is ours. Sentry gun deployed.
Target down!
Hostiles have the hard point. Hostiles have destroyed their sentry gun. Hardpoint locked down. U A V online. Hostile sentry gun in your A O.
Reloading.
Hardpoint contested. Hardpoint lost. Enemy sentry gun has been destroyed. U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Enemy airstrike incoming. Be careful. Hostiles have captured the hardpoint. Be advised, hostile sentry gun spotted. It's too close. Fight harder. Hardpoint locked down. Enemy sentry gun has been destroyed. We've taken the lead. Hostile sentry gun in your A O. Hardpoint lost.
Sentry gun ready to deploy.
Enemy down!
We tied for the lead. Lost the lead.
Enemy down! Reloading, cover me! E M P!
Enemy airstrike incoming. Be careful. Enemy sentry gun has been destroyed. Friendly sentry gun deployed.
Changing mag!
U A V online.
Tango down! Changing mag!
Advised, hostile sentry gun spotted. Sentry gun ready for deployment. Enemy sentry gun has been destroyed. V TOL inbound. Hardpoint contested.
Target down! Need backup.
Hardpoint contested.
Tango down.
It's too close. Fight harder. We've taken the lead.
Target down.
Objective almost complete. Keep it up.
Reloading!
U A V online. Hardpoint is ours.
Target down! Changing mag!
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint. Sentry gun deployed. Hardpoint locked down.